Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันในคลิปพิเศษนะคะ ดาวมฤตยูย้ายในรอบ เจ็ด ปี จะส่งผลอิทธิพลอะไรต่อชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคะ การย้ายในครั้งนี้เป็นการย้ายแบบชั่วคราวในรอบแค่ ห้า เดือนเท่านั้นนะคะ เรามาดูกันว่า ในช่วงนี้นะ ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษกำลังจะเกิดอะไรขึ้นต่อเรากำลังจะเกิดอะไรขึ้นต่อคุณกันบ้างนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษมีคิงถ้วยค่ะ The Lover นะ ช่วงนี้ในเรื่องราวของความรักความรู้สึกค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษ สี่ถ้วย เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็สองถ้วย ความรักนะคะ เด่นมากๆนะ ชาวราศีเมษ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะเจอกับคนที่จริงใจเข้ามาในชีวิต คนที่รักคุณ คนที่พร้อมจะสนับสนุนคุณในทุกๆอย่างนะคะ ได้เจอกับเพื่อนร่วมงานที่ดี ได้เจอกับคนรักที่ดี ครอบครัวที่ดี บริวารที่ดี หากจะต้องไปประสานงานไปทำอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายหลากหลายเนี่ย ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้รับความเมตตา ได้รับความสนับสนุนนะคะ หรือว่าทุกคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยอมรับในตัวตนของคุณ เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ จะเป็นมีพลังงานแห่งการดึงดูดให้คนเห็นอกเห็นใจ ให้คนมีน้ำใจต่อเรา บางคนได้ทำงานหรือทำอะไรร่วมกับคนที่เขาค่อนข้างที่จะมีความสามารถ มีประสิทธิภาพมากกว่าคุณนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เก่งๆ ที่เราจะได้ไปอยู่ในชีวิตเขา ทำให้เราจะไม่ได้รู้สึกว่าโดดเดี่ยว หากมีปัญหาหากมีอุปสรรคอะไรเนี่ย มีคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนที่เขาสามารถจะช่วยเหลือพึ่งพา เป็นที่พึ่งพาให้กับคุณได้เนี่ย เข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ กำลังจะเจอกับคนที่จริงใจเข้ามาในชีวิตนะ ไม่ว่าจะด้านใดก็ตามนะคะ ในช่วงนี้ และในเรื่องของนะคะ โอกาสจังหวะก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่น เด่นมากที่สุดเลยอีกอย่างหนึ่งเลยของชาวราศีเมษก็จะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ มีรายได้มีเงินเข้ามาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย มีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เรามีโอกาสในการได้เงินหรือหาเงินมาหลายทางนะ แล้วก็อาจจะได้ไปเป็นหุ้นส่วน ได้มีคนมาชวนเราลงทุน และมาพร้อมกับความจริงจังจริงใจ ทำให้เราเองเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองที่มาจากบริวารคนใกล้ชิดนะคะเขาพยายามที่จะผลักดันและหนุนนำคุณด้วยเช่นเดียวกันนะ ชาวราศีเมษในช่วงนี้ไม่ว่าจะพูดคุยอะไรกับใครเนี่ยก็มีแต่คนรักคนศรัทธาเจ้านายหลงรักหลงไหลสรรเสริญเยินยอนะคะเคารพในตัวคุณอะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่พอใจหรืออะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่ต้องการก็จะเจอกับคนที่เขาเข้าใจคุณจริงๆตามใจเราในทุกๆอย่างเจ้านายตามใจ เพื่อนร่วมงานตามใจครอบครัวตามใจคนรักตามใจนะคะจนเราเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเราสบายใจมากๆกับการที่ไม่ต้องพยายามทำอะไรเพื่อให้คนอื่นยอมรับเนี่ยคะมันเป็นพลังงานที่เราได้รับการยอมรับโดยอัตโนมัติเลยนะอืม เดวิลนะคะ สามเหรียญ สิบถ้วย The Magician แล้วก็ The World นะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะในทิศทางที่ดีของชาวราศีเมษอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยมันจะเด่นในเรื่องของการเจรจาวาจาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะในช่วงนี้การเจรจาการต่อรองไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามคุณถือไพ่เหนือกว่าทุกๆคนนะคะหากจะต้องทำอะไรยิ่งถ้าจะต้องใช้ปากในการทำงานการพูดการคุยนะคะการสื่อสารเจรจาของคุณเนี่ยทำให้คนรอบข้างเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจศรัทธาและยอมรับ บางทีเราพูดจริงบ้างพูดตรงบ้างพูดเท็จบ้างหรือเราอาจจะพูดเกินความจริงไปก่อน ก็ยังมีคนกล้าที่จะเชื่อยังมีคนกล้าที่จะศรัทธาในตัวคุณนะคะถือได้ว่าในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักแต่ในเรื่องของความมั่นคงนะมันอาจจะยังอยู่ในช่วงที่มันเป็นจุดเปลี่ยนมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ความมั่นคงของคุณเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวัง หลายๆท่านมีจุดเปลี่ยนของชีวิตเกิดขึ้นเป็นจุดเปลี่ยนที่มันอาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน กับการที่เรายังไม่ได้วางแผนมีการเปลี่ยนงานกระทันหันปรับย้ายที่อยู่อาศัยกระทันหันหรือได้ทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคกับเราจริงๆเกี่ยวกับในเรื่องของความมั่นคง นะคะก็ทำให้คุณเองเนี่ยมีหนักใจบ้างอยู่พอสมควรเหมือนกันนะยังจะต้องเตรียมความพร้อมดีๆสำหรับชาวราศีเมษแต่อย่างที่บอกไปอะค่ะในเรื่องของวาจาของคุณเนี่ยมันยังมีความเมตตายังมีความศักดิ์สิทธิ์หากคุณเจอกับปัญหาอะไรนะคะไม่ว่าคุณจะวิ่งเข้าหาใครเนี่ยทุกคนเขาก็พร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอนจนคุณอาจจะรู้สึกว่า ตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะ ขอความเห็นอกเห็นใจจากคนรอบข้างได้ตลอดเวลา และที่สำคัญเนี่ยคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณเขาก็มาด้วยความจริงใจ นะคะ ไม่ได้มาด้วยอคติหรือมี ความต้องการผลประโยชน์แต่อย่างใดก็คงจะต้องใช้เวลานะคะในการเหมือนพิจารณาด้วยตรงไหนที่มันรบกวนคนอื่นมากเกินไป ก็อยากให้ชาวราศีเมษอาจจะต้องดูดีๆ เพราะช่วงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่จริงๆนะคะ ความรักนะยิ่งใครที่โสดอยู่เนี่ยจะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากๆ บางทีมีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาคุย มีคนเข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณมากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำ ที่สำคัญมีทั้งคนที่ถูกใจและไม่ถูกใจ บางทีจะหนักใจด้วย เนื้อหอมจนไม่สามารถตัดสินใจเลือกถูกว่าเราจะตัดสินใจเลือกใครดี บางทีการมีเสน่ห์นะคะ มากๆมันก็อาจจะทำให้คุณหนักใจทุกข์ใจก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ แต่จะเป็นเวลาที่คุณมีความสุขมากนะคะ เป็นเวลาที่คุณจะรู้สึกได้ถึงการมีตัวตนในชีวิตรักอีกครั้งหนึ่ง ยิ่งถ้าคุณนะคะได้เหมือนโปรโมตตัวเองไม่ค่อยได้ไปเจอใครอยู่แล้วในโลกของชีวิตจริง แต่ได้โปรโมตตัวเองลงไปในโลกออนไลน์ต่างๆ ก็มีแนวโน้มนะที่จะเจอคนที่เขาเองก็มีทัศนคติเดียวกันเนี่ยเข้ามาพูดคุยเข้ามาจีบเข้ามาหยอดคุณเผลอๆนะคะ ชาวราศีเมษคุณอาจจะเจอกับคนที่อ่าอยู่ทางไกลนะ อยู่ไกลกัน อยู่ต่างชาติ อยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัด อยู่ไกลกันมากๆเนี่ย มันเป็นโชคชะตานำพาให้เราได้หมุนมาเจอกัน แล้วกลายเป็นคนที่คุณเองก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าใช่ในทุกๆอย่าง แต่ก็มีบางเรื่องที่ทำให้คุณผูกพันนะคะ ก็ถ้าเปิดใจนี่บอกเลยว่าปังมากๆนะคะ ปังจนเราจะมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตเลย ยิ่งใครมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วเนี่ยรักยิ่งสมบูรณ์ คนรักยิ่งเอาใจใส่ รักเติมเต็มมีบ้างนิดหน่อยนะคะ ที่เหมือนคนรักอาจจะเรียกร้องความสนใจน้อยอกน้อยใจ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือเขาก็ต้องการที่จะได้รับความรักจากคุณ ได้รับความใส่ใจจากคุณนั่นเองนะ ชาวราศีเมษนะคะ ก็อยากจะบอกว่ารักก็โดดเด่น รักก็ลงตัว นะ ครอบครัวดี มีความสุข คนรัก คนที่อยู่ข้างๆ คอยสนับสนุน คอยหนุนนำ คอยเชียร์เรานะคะ ผลักดันให้กำลังใจเราอยู่ตลอดเวลา แต่เรื่องการเงินเนี่ย อยากจะบอกให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เรื่องการเงินหากใครกำลังทำเรื่องกู้ยืม นะ ไม่ว่าจะไปต่อรองไปอะไรก็ตามเนี่ย ถือว่าจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าหากใครนะคะ กำลังจะให้คนรอบข้างหยิบยืม โดยเฉพาะครอบครัวบริวารเพื่อนฝูงคนที่เราเคารพนับถือกันเนี่ย อยากให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนิดนึงละกันนะ เพราะมันมีแนวโน้มว่าเราจะถูกหักหลังถูกโกงนะ ไม่ได้เงินตามที่เราคาดคิดเกิดขึ้น ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยหนักใจลำบากใจ เพราะมันมีเกณฑ์ที่เราจะไม่ได้เงินไปตามที่เราคาดคิดนะยิ่งใครยืมคุณไปเนี่ยต้องเผื่อใจทำใจเอาไว้เลยนะคะ รายได้หลักๆเนี่ยก็ยังจะมาจากรายได้จากการทำงานซึ่งเป็นปกติดีอยู่แล้ว เสริมมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมาจากคนรักบริวารนะ ที่เขาคนรักเปย์บ้างแหละ บริวารเปย์บ้างแหละ ได้เงินมาจากทรัพย์สินมรดกจากครอบครัว มีงานเลี้ยงงานสังสรรค์กิจกรรมต่างๆ ทำให้เราอาจจะได้มีคนมาช่วยเหลือนะคะ ครอบครัวหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาให้ ได้รับเงินจากการเมตตา ได้รับเงินจากรางวัล ช่วงนี้หากใครนะคะกำลังเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภรางวัลเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ ถือว่าโชคลาภกำลังจะหล่นทับ เงินก้อนกำลังจะเข้ามา เงินที่เข้ามาง่ายๆเนี่ย โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อย กำลังจะเข้ามานะคะ หรือถ้าใครไม่ได้ชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในการเล่นการพนัน อาจจะเป็นในเรื่องของการซื้อของต่างๆตามโลกออนไลน์ ก็จะมีได้ของแถมของมีค่าของสำคัญนะคะ เข้ามาทำให้บางทีมันอาจจะเป็นรางวัลที่เราเองก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจที่ว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ตกมาจากเบื้องบนให้เรารู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นคนที่โชคดีกับคนอื่นเขาบ้างนะคะ ชาวราศีเมษ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่หรือชอบในการทำนายยังไงนะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ Subscribe หรือติดตามเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวจะแปะช่องทางรายละเอียดเอาไว้ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook หรือว่า Instagram สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกการรับชมทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ